หมวกเราขับเรือมาเป็นชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ตรงไหน ของเกาะเนี่ย มันบอกให้มาตรงเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางทะเลเนี่ย ไหนดูดิมันก็ปกตินี่หว่า มันบอกให้มาตรงกลางทะเลทำไมไม่รู้ทำไมรู้ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ไม่รู้เลย เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะโอ้ my god จะบอกแล้วว่า ตัวเชี่ยอะไรวะอ้า จะได้ ไม่ อ้า
เราเราไปเราอยู่ที่บ้านตัวนี้
อ้า อ้า พวกเจ้าเป็นใคร เป็นคนไงจะสงสัยอะไร ไม่เคยพวกเคยเห็นพวกเจ้าคือใคร คือคนไงจะสงสัยหาโป้มันดิ มัดเจ็ดยางยืด อี อืม โอ้ no อ้าวมีคนบุกรุกอืม อืม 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 เฮ้ย โอ้ตัดแขนทิ้งกันอ้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเจอรี่ ว้า เออ เออ อู้ เฮ้ยเจอรี่เป็นไรอ่ะพาเจอรี่ไปรักษาเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเจอรี่เป็นเชื้ออะไรไม่รู้ อยู่ดีๆมันก็เป็นป่วย โรคป่วยไม่แต่จะรักรักษาเชื้ออะไรก็ไม่ได้เลยยาที่รักษา
จะไปหาจาก
ดี หรือยักษ์รักษาอะไรนั่นแหละ
ตาตาโฮมอไป
ยังรักไม่ได้เลย อืม
รอว่าเต้
อืม อืม ดูดิพวก ว่าจะติด
จะไปหาจาก
ไม่เป็นไร เราให้ทำอะไรไม่รู้ว่าใส่ยังไงดีอะไม่รู้
โอ้ยเรา ตัวสารฟ้าอะไรก็ได้มันก็รับไปเถอะ
เอ็งเป็นใครอ่ะเฮ้ยเป็นใครเป็นใครเหรอ เนี่ยเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวพอดีแบน
ชุบ ชิกชิง เออ
เอาอะไรจากคุณนาย
เออ
เอาอะไรคุณก็เลือกดูครับคุณสโลไร
เออ โอเคฉันไปแล้วแหละ
เอาไปนี้โอเคได้ถูกต้อง
นะ What the fuck
เอาอะไรคุณเลือก
วัด เยียสาม
Get the ball.
หมดยัง
Uh,
Let's go เฮ้ยขาดำ ว่าข้าจะดึก ช้าเยอะกันแล้ว
นาทีไปกิน
อ้าว ไม่ก็
โอ้
โอ้
เร็ว
มันยืนกับมันยืนได้ไงวะ
เว้ย
แล้วจากกาแดง
ทำไม
ไอ้พวกอัน
ทำ
เอ๊ะ เป็นลูกวงเหมือนโรนซ่า
Yellow. Uh-huh. What's that?
อืมเป็นแถวเลยนะ ไม่ก็ดี ตัวอะไรล่ะ พวกเจ้าแก่ข้าน้องข้า อาข้าพวกเจ้า อ้าว เออโอ้ พวกเจ้า ช่วยส อย่า
เอาก่อนดิ เอาเอา
เจ้ากล้าทำให้ข้า เจ้ากล้าฆ่าเพื่อนข้า เอาไปกิน เยี่ย
ฟัง
ห้า อ่า อย่า
Ninety
อย่า
อืม
อือ เยอะ เยอะ
เออ ตกเลยแล้วเนี่ย
ตายไปเลยสินะ